สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 10 กับ 11 เม.ย. 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่อง เรื่องของคุณคณาที่ตั้งแต่เทปของวันที่ 7 นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูวันที่ 7 8 9 สามารถไปดูได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ รวบวันที่ 10 กับ 11 นะครับพอดีวันที่ 10 ทำไม่ทัน แล้วก็ 11 มานั่งดูแล้วก็เนื้อหามันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เท้าความคือคุณคณาเนี่ยเป็นอดีตนักแสดงทางช่อง 7 นะครับ แล้วก็เล่นแอปพลิเคชันหาคู่จนได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็ฝ่ายชายก็ดูแล take care ดีนะครับ แล้วก็อ้างตัวว่าเนี่ย ทำงานการเมืองทำงานการศึกษารู้จักคนใหญ่คนโตนะครับ จนแบบอ้างถึงเบื้องสูง แล้วก็ จะมีการแบบว่า เหมือนกับหักคอฝ่ายหญิงนะครับว่าเนี่ยขอสมรสพระราชทานเรียบร้อยแล้วก็เหมือนกับเป็นการบังคับไปในตัวแล้วปรากฏว่า เหมือนมันมีคนส่งข้อความหาคุณคณานะครับ ว่าแบบเนี่ยผู้ชายมีโลกอีกใบหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าโป๊ะแตกนะครับคุณคณาก็เลยแบบเหมือนมาออกรายการขอความช่วยเหลือคุณกันจอมพลังนะครับ เพื่อแบบช่วยกันหาข้อมูลว่าแบบตกลงเป็นตัวจริงตัวปลอมเป็นแบบรู้จักเบื้องสูงจริงหรือเปล่านะครับ มันก็เลยแบบ มีคนแบบทยอยทยอยออกมากันเรื่อยๆนะครับ ว่าแบบเจ้าตัวคุณฮอตคนนี้ไม่ใช่แบบไม่ได้ทำงานการเมืองเลยเป็นมิจฉาชีพแบบ 100% นะครับ เทปของเมื่อวานก็จะเป็นเทปของคุณสัตวแพทย์ชื่อหมอปลานะครับคุณหมอปลาเนี่ยจะเป็นคนรักไทม์ไลน์คาบเกี่ยวกับคุณคณานะครับคุณหมอปลาเนี่ยน่าสงสารนะครับ คือเหมือนกับโอเคตอนแรก เจอกันผ่านแอปพลิเคชันคบหาคุยกันแล้วประมาณนั้นเหมือนกับแล้วก็ให้ ที่อยู่ดูแลนะครับ ประมาณนั้นแล้วพอเหมือนกับ ทางฝ่ายชายรู้ว่าคุณหมอเนี่ยมีเหมือนกับมีคดีมีปัญหาเรื่องคดีก็ว่าอาสาจะทำให้ดูแลให้นะปรากฏว่าเอาเงินไปเยอะมากนะครับ หลักแบบโอ้โหเกือบ10 ล้านอะไรเงี้ยแต่ว่าคดีไม่คืบหน้านะครับ แล้วก็ มาโป๊ะแตกตรงที่ว่า มีการสืบว่าจนรู้ว่าแบบ คือคุณหมอเขาเพิ่งรู้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็เตือนแล้วแต่เหมือนกับว่า อยู่เป็นคนกลางระหว่างเพื่อนกับตัวแฟนอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยู่ในสถานการณ์ลำบากใจนะครับ จนแบบอันเนี้ยวันนี้ความจริงมันเปิดเผยแล้วนะครับ ประมาณนั้น ส่วนวันนี้ก็จะเป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคุณหมอหน้าหมอผิวหนังนะครับ ประมาณนั้น ก็เหมือนการเล่นแอปพลิเคชันแล้วก็เจอ แล้วก็ เหมือนกับฝ่ายชายก็จะแบบดูแล take care ดีนะครับ ประมาณนั้น แล้วพอ แต่ทางคุณหมอจับได้ว่า เหมือนกับคบซ้อนอะไรเงี้ยก็จะเลิกแต่พอจะเลิกทางฝ่ายชายก็ไม่ยอมนะครับ แล้วก็อ้างหลังๆก็จะเริ่มอ้างเบื้องสูงว่าแบบบังคับมานู่นนี่นะครับ ซึ่ง จากหลายๆเทปของทุกๆวันที่ผ่านมานะครับ pattern ของผู้หญิงที่จะเจอก็จะประมาณนี้นะครับ ว่าแบบ พาไปสังคมไฮโซ แล้วก็แบบ อ้างว่าทำงานการเมืองเป็นคนก่อตั้งพรรคเพื่อไทยอ้างเบื้องสูงอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีพวกแชทเชิดทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วพออีกเทคนิคนึงคือเหมือนกับจะพยายาม กัน เพื่อน ของเพื่อนสนิทของผู้หญิงที่เข้าหาออกไปเพื่อจะเหมือนกับว่าจะได้ ใช้คำว่า ควบคุมได้ง่ายๆนะครับอย่างคุณหมอสัตวแพทย์ก็เหมือนกับว่าเพื่อนไปสืบมาให้แล้วว่าเป็นแบบมิจฉาชีพมีคดีแล้วก็ มีการออกหมายจับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนั้นแล้วก็ ทางครอบครัวของ ทาง ตาฮอตเนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคดีเก่าแบบให้โอกาสลูกชายเขาหน่อยนะครับประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าเหมือนเลี้ยงงูเห่าไว้ใกล้ตัวนะครับยังแบบ หลอกเรื่องคดีหลอกเรื่องเบื้องสูงสารพัดอะไรนะครับประมาณนั้นคุณหมอที่เป็น คนรักปัจจุบันเนี่ยคือแบบโหน่าสงสารมากนะครับแล้วก็แพทเทิร์นมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของที่ทุกคนสงสัยนะครับคือเรื่องของ ตัวเงินนะครับที่บอกว่าเนี่ยมีการโชว์บัญชี เงินว่าเนี่ยมีเงิน50ล้าน100ล้านนะครับอันนี้ก็มาโป๊แตกว่ามีการเชิญแบบพนักงานแบงก์มานะครับว่าแบบอ๋อ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าแบบสมมติ คุณเปิดบัญชีกระแสรายวันแล้วคุณเปิดบัญชีออมทรัพย์นะครับถ้าเปิด2บัญชีเนี้ย โดยตัวหลักคือกระแสรายวันนะครับสามารถซื้อเช็คเป็นเล่มๆได้นะครับและอิตาฮอตเนี่ยก็จะทำแบบนี้แล้วพอไอ้เช็คเนี่ยก็จะเขียนยอดเงินเองนะครับสมมติ50ล้าน50ล้านเสร็จปุ๊บก็เอาแบงค์เอา book bank หรือสมุดธนาคารนะครับไปอัปเดตพออัปเดตปุ๊บมันก็จะขึ้นคาอยู่ในระบบว่า เนี่ยมียอดเงินรอเข้า50ล้านซึ่งสมมุติว่าถ้าถึงเวลาที่จะต้องมีเงินเข้าบัญชีแล้วเอาสมุดไปปรับอีกทีนึงครับมันจะยอดเงินมันจะบอกว่าเหมือนว่า เช็คโดนยกเลิกนะครับแล้วก็จะขึ้นยอดว่าเป็นศูนย์แต่ไอ้ตาฮอตเนี่ยมันทำจนแบบเซียนแล้วก็คือ แค่ให้ในสมุดมันอัพแค่ว่าเนี่ยมีเงินอยู่50ล้าน100ล้านอะไรว่ากันไปแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อแบบหลอกให้อีกฝ่ายเชื่อนะครับประมาณนั้นก็ถ้าใครเจอที่แบบคนที่แบบอวดร่ำอวดรวยผิดปกตินะครับแล้วแบบเหมือนไม่ได้ทำมาหากินเนี่ยก็ให้สังเกตตัวรายละเอียด ในหน้าบัญชีให้ดีๆนะครับว่าแบบมันมีความหมายว่าอะไรหรือไม่ก็ search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันคือแบบกลโกงแล้วก็ ทางบัญชีไม่ใช่ทางพนักงานแบงก์ก็เตือนไว้นะครับว่าอันนี้อย่าไปทำตามนะบางคนบอกเอ้ยอ๋อรู้แล้วว่าทำยังไงแต่อย่าทำตามนะครับเพราะว่าทางแบงก์เนี่ยอย่างของเคสของฮอตเนี่ยคือทางธนาคารเขาก็รู้แล้วว่ามีพฤติกรรมประมาณนี้นะครับและหลังจากนี้มันจะกลายเป็นว่าโดนแบล็คลิสต์ว่า จะไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้นะครับดังนั้นอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เทปของเมื่อวานนะครับวันที่ 10ก็คือคุณหมอเนี่ย เทปประมาณวันที่8นะครับมีเพื่อนคุณหมอมานั่งในรายการแล้วก็บอกว่าเนี่ยโดนกันออกจนแบบเลิกคบกันแล้วพอเทปของเมื่อวานปุ๊บก็หลังจากที่คุณหมอเล่าเรื่องของตัวเองทั้งหมดนะครับพี่หนุ่มก็บอกว่าเนี่ยจริงๆอยากเชิญเพื่อนคนที่มาวันที่8มาออกแต่ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เดินทางไป101แล้วก็แต่คุณพี่หนุ่มแกก็แบบให้โฟนอินเข้ามานะครับเหมือนเขาเปิดโอกาสให้คุณหมอได้แบบเคลียร์ใจกันนะครับคุณหมอแกก็แบบขอโทษเพื่อนว่าแบบ ที่ตอนนั้นทำให้แบบเลิกคบกันไปเข้าใจว่าหวังดีแต่ก็เหมือนกับว่า อยากให้มองในมุมคุณหมอด้วยว่า คุณหมอแกเป็นคนกลางนะครับฝ่ายนึงก็เพื่อนฝ่ายนึงก็ผู้ชายที่รักนะครับแล้วไอ้ตัวตาฮอตเนี่ยมันเหมือนกับ ข่มขู่สารพัดที่ทำให้คุณหมอจะต้องแบบ เหมือนกับเลือกทางนี้นะครับอันนี้ก็คือน่าเห็นใจแล้วก็คุณหมอก็ขอโทษเพื่อนไปนะครับแล้วก็ เพื่อนคุณหมอแกก็น่ารักนะครับบอกว่าเนี่ยเพื่อนเพื่อนรอเสมอนะครับที่จะแบบจะกลับมาคืนดีกันโอ้โห ร้องไห้ตามไปด้วยนะครับบอกว่าซึ้งมากก็แบบ <coughs> ถ้ามีเพื่อนดีๆก็แบบรักษาไว้นะครับประมาณนั้นแล้วก็ระหว่างช่วงท้ายรายการนะครับก็จะมีเหมือนเพจหนึ่งออกมาแบบ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ตาฮอตเนี่ยจะโดน4คดีแน่นอนนะครับศาลอาญาส่งฟ้องเรียบร้อยแล้วคือข้อ1คือ112นะครับหมิ่นเบื้องสูงที่แบบเอาชื่อไปแอบอ้างว่า จะแบบจัดสมรสพระราชทานอ้างชื่อนั่นนี่นี่นั่นแล้วบอกว่าเนี่ยไปสืบประวัติมาแล้วทางใน วังสั่งห้ามเลิกคบอะไรนี่คือตัวที่แบบมุกที่ตาฮอตใช้กับผู้หญิงนะครับแล้วก็จะโดนเรื่องของปลอมแปลงเอกสารสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมุดบัญชีนะครับแล้วก็แบบ โอ้โหเต็มไปหมดนะว่าแบบเคยทำนู่นทำนี่อะไรมานะครับแล้วก็ฉ้อโกงอันนี้ แบบว่าเยอะมากนะครับในตั้งแต่คุณคณะมาเปิดก็คือแบบมีผู้เสียหายติดต่อมาเยอะมากนะครับแล้วก็พรบคอมก็คือนำข้อมูลเท็จนะครับที่แบบว่าเนี่ยบริจาคเงินให้กองทัพอากาศไปทำบริจาคนู่นบริจาคนี่ไปทำงานกระทรวงซึ่งจริงๆมันคือการไปถ่ายภาพเฉยๆนะครับแล้วก็แอบอ้างว่าเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนั่นนี่นี่เต็มไปหมดนะครับประมาณนั้นก็ อย่างที่พี่หนุ่มย้ำไปนะครับว่า ทุกๆคนที่มาออกรายการในช่วง5วันที่ผ่านมานะครับคือเหยื่อ แล้วก็ต้องใช้คำว่าเป็นผู้กล้าหาญที่กล้านำข้อมูลต่างๆออกมาแชร์ในโลกโซเชียลนะครับก็คือมาออกโหนกระแส แล้วก็ วันก่อนหน้าก็คือจะเป็นที่คุณคณะแกบอกว่าอันนี้แหละคือแบบใช้คำว่า สมความตั้งใจแล้วของการจริงๆมันเหมือนกับระเบิดพลีชีพนะเพราะออกมาทุกมันก็จะมีกระแสทั้งบวกทั้งลบนะครับกระแสลบก็บอก ก็อยากจับคนรวยอยากโง่เองอยากอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่อยากให้มองอีกแง่หนึ่งว่าจริงๆคุณคณะก็คือเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อที่กล้าเอาตัวเองออกมาเพื่อที่จะ ให้เหยื่อรายอื่นออกมาแล้วก็มาช่วยกันแบบว่า แจ้งความนะครับเพื่อเอาผิดนายฮอตเนี่ยแล้ว หลาย ใช้คำว่าต่างกรรมต่างวาระก็คือมันจะมียิ่งแจ้งเยอะๆนะครับข้อหามันก็จะยิ่งเยอะและรวมๆกันก็คือจะได้ติดคุกยาวไปเลยนะครับประมาณนั้น นอกจากนี้นะครับก็พี่หนุ่มกับคุณกานต์จอมพลังก็มีเกริ่นไว้ว่ามันยังมีคนที่ทำ พฤติกรรมเหมือน ตาฮอตเนี่ยอีกอยู่นะครับแล้วก็มีคนที่โดนหลอกเป็นแบบระดับนางงามนะครับไอ้ที่แบบ เหมือนจ้างมีรถนำขบวนก็คือปลอมทั้งนั้นนะครับก็ ดังนั้นไม่ว่า ใช้คำว่าเป็นข้อคิดเตือนใจนะครับสำหรับใครที่จะแบบ ใช้ แอปพลิเคชันในการหาคู่ก็ต้องแบบ ดูกันนานๆนะครับแล้วก็เช็คประวัติกันดีๆนะครับก็เข้าใจว่ายากเพราะว่า อย่างที่คุณคณาบอกไว้นะครับว่าแบบ คน เหยื่อรายแรกๆของตาฮอตเนี่ยก็คือยังไม่ใช้คำว่า ยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่เทพมากแต่พอถึงคุณคณะนี่คือแบบเลเวลเทพแล้วที่แบบโอ้โหสารพัดปลอมแปลงเอกสารนู่นนี่จัดชงจัดฉากเต็มไปหมดนะครับก็ถือว่าก็น่ากลัวอยู่นะครับดังนั้นใครมีแบบ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรที่มีแบบคนเข้าหาแล้วมันมีความรู้สึกแปลกๆนะครับก็ผมว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแบบ เช็คได้ไม่ยากนะครับประมาณนั้นก็ ต้องระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ